เร็ว ที่แปดวิหรือเปล่า มาลุ้นครับแปดวิหรือเปล่าแต่ดูดีนะ
แปดจุดแปด แปดจุดเก้า
ดูดีดูดีนะโอ้ยเก้าศูนย์แปดสองครับ
จานโก้แม่ง
เกือบแล้ว
องค์ยังไม่มาเว้ยแต่องค์ใกล้ละ
ครับ
ใกล้กว่าเมื่อวานเยอะ
<laughs> โอ้โหเมื่อวานผิดไปหลายเลยนะ
เมื่อวานเร็ว
ครับ เก้าจุดศูนย์แปดสอง ครับ ยังไม่เร็วที่สุด
ยังมีอีกห้าคันนะ
ครับ